เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินทรากาก็เข้าสู่สภาวะที่เ,าเราก็เข้าสู่หน้าฝนนะครับเพียงแต่ว่าปริมาณฝนที่ตกตรงนี้ก็ไม่ได้มากแต่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยในการพัฒนาการเจริญเติบโตของไม้ผลของเราด้านการตลาดเองก็อยู่ในสภาวะที่ยังแข็งตัวอยู่นะครับอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆ,ๆ,ๆ อันเนื่องมาจากสาเหตุหลักคือผลผลิตของเราเสียหายกับภัยธรรมชาติมากนั่นเองสำหรับในส่วนของวันนี้ครับก็คงแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับจาก บริษัทราชสีเฟอร์ติไลเซอร์หรือ,อเราเรียกกันสั้นๆในส่วนของปุ๋ยราชสีซึ่งก็จะมีจำหน่ายที่ใช้พืชอะโกรเทคขลุงแล้วก็ใช้พืชเกษตรเขาระยาก็เป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพสูงนะครับมีอัตราการละลายที่ดีแล้วก็พร้อมไปด้วยสารปรับปรุงโครงสร้างทางเคมีของดินเพื่อที่จะไปปลดปล่อยธาตุอาหารที่ตกค้างอยู่ในดินคือเรื่องนี้เนี่ยอธิบายนิดนึงนะครับว่า จากการได้รับแจ้งจากในส่วนของบริษัทราชสีเฟอร์ติไรเซก็ได้แจ้งว่าภายในตัวปุ๋ยจะมีสารชนิดหนึ่งนะครับที่นอกจากมีธาตุอาหารแล้วก็ยังไปปลดปล่อยธาตุที่มีตกค้างอยู่ในดินเสริมเข้าไปในตัวปุ๋ยชนิดนี้ในส่วนของปุ๋ยราชสีก็จะมีสูตรต่างๆทั้งหมด10สูตร สูตรแรกครับก็จะเป็นสูตรเสมอคือ 16, 16 16 16ที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำในการบํารุงสูตรต่อมาก็จะเป็น8 24 24ในการส่งเสริมการออกดอกการสะสมความสมบูรณ์แล้วก็จะเป็นสูตรบํารุงผลนะครับซึ่งก็จะมี2ส,สูตรก็คือ15 5 20หรือ12 12 17พิรุษกร์อชอบสูตรใดก็ เลือกใช้ได้ตามที่ท่านชอบนะครับเพราะว่าในส่วนของปัจจุบันเนี่ยลักษณะของการใส่ปุ๋ยจะมี2รูปแบบถ้าใส่มากทิ้งระยะยาวไม่ต้องทํางานบ่อยก็จะเป็น1 2 12, 10, 20, 17แต่ต้องการใส่น้อยใส่เร็วใส่เพิ่มเข้าไปเพื่อที่จะให้ผลของการเปลี่ยนแปลงได้เร็วก็จะเป็น15 5 20จากนั้นก็จะเป็นสูตรบํารุงโดยทั่วไปนะครับก็คือสูตร2577แล้วก็ในส่วนของ 15,33อันนี้ก็จะเป็นหลังเก็บเกี่ยวก็จะเป็นบำร,รุงผลแล้วก็ยังมีในอนสูตรอื่นๆครับที่เป็นการประหยัดต้นทุนก็คือสูตรเสมอ999สูตร399และ939นี่คือสูตรปุ๋ยทั้งหมด10สูตรในส่วนของบริษัทราชสีเฟอร์ติไลเซอร์ซึ่งตอนนี้ พร้อมวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับที่ใช้พืชอะโกรเท็กคลุงและชชยพืชเกษตรเขาไร่ยาสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะแนะนำนะครับในการเล่งการสุกแก่คุณภาพของทุเรียนจากใช้พืชอะโกรเท็คลุงและใช้พืชเขาไรยาก็คือโนลังกันจึมโนลังจังกึมบวกกับอันยองซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากเกาหลีสารในส่วนของโนลัง จังกึมนั้นก็จะประกอบไปด้วยเมทไทโอนีนและก็มีสตีวิโอไซด์มีคุณสมบัติในการเล่งเนื้อทุเรียนการเข้าสีเหลืองสวยงามส่วนทริปโตเฟนบวกแมกนีเซียมบวกซัลเฟอร์ก็จะเป็นในส่วนของการสร้างแป้งน้ำตาลให้ได้คุณภาพเล่งการสุกแก่ของผลเพิ่มความหวานนะครับมีทั้งเรื่องของสีเรื่องของกลิ่นนี่เป็นผลิตภัณฑ์จากในส่วนของราชสีเฟอร์ติไรเซอร์ บริษัท Black Panther a g r i t e c ทจำกัดที่เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุสนรายการก็งเรากันสักครู่หนึ่งก่อนครับบริษัท Black Panther a g r ก t e c h จำกัดช่วงพลิกลูก b l a c k p l i c ช่วยให้ขึ้นลูกเร็วขั้วผลใหญ่และเหนียวช่วยลดการหลุดร่วงสูตรพิเศษเห็นผลเร็ว บล็กซ i มิโนเป็นสาหรายสูตรพิเศษบวกอะมิโนจากประเทศเกาหลีช่วยเร่งการสะสมอาหารช่วยเร่งขยายขนาดของผลช่วยให้ผลโตเร็วและมีคุณภาพที่ดี b บล็ก <Black S 2> แคลโบแคลเซียม<อ>บวกโบรอนอะมิโนโคีเลตเพิ่มการผสมเกสรเพิ่มการติดผลลดการหลุดร่วอ,อัตราการใช้200 cc, 2 0 0ซีต่อน้ำ200ลิตร สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อสินค้าได้ที่ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทคห้างหุสนสธิ์จำกัดธรรมรัตน์กิจเกษตรและร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา่าบริษัท j a m t เ c ็ทคจำกัดขอเสนอการผลิตไม้ผลเริ่มต้นฤดูใหม่อย่างมั่นใจพลิมินสูตรเร่งดอกเร่งการสะสมอาหารช่วยกระตุ้นการออกดอกให้เร็วขึ้นอัตราการใช้20-30ซีซีต่อน้ำ20่ิลิตรเจ0 1 0ิเพิ่มการสะสมอาหารฟอสเฟตที่ตาพืชใช้สำหรับเร่งดอกทำให้เปลี่ยนตาใบาไปเป็นตาดอก ควรใช้คู่กับโพลิมินดอกจะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอัตราการใช้20-30ซีต่อน้ำ20ลิตรเจลน้ยป้องกันและกำจัดนอนจอกขั้วดอกผลนอนดื้อยาอัตราการใช้10-20กรัมต่อน้ำ20ลิตรลุยจิอามิเดา35%เนื้อครีมกำจัดเพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจเพลี้ยแป้งแมลงมีข่าอัตราการใช้10ซีต่อน้ำ20ลิตรแจ็คเกิลเพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อนเพลี้ยกระโดดเพลี้ยจักระจัดเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งอัตราการใช้10กรัมต่อน้ำ20ลิตร ฮอลีคลาใช้ป้องกันกำจัดโรคพืชเช่นโรคราเน้าโคนเน่าโรคยอดเน่าโรคราหนองค้างไม่มีพิษตกค้างป้องกันโรคพืชปลอดภัยจากโรคพืชอ,อัตราการใช้30-40ต่อน้ำยี่สลิตรหาซื้อได้ที่ชัยพฤกเษเกษตรทุกสาขาครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้นะครับในผลพันธุ์ต่างๆเหล่านี้ที่ใช้พฤกเกษตรจันเทบุรีในทุกๆสาขาที่กลายบานท่านแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของบริษัทแบ็กแพนเตอร์หรือจะเป็นราชสีเฟอร์ติไรเซอร์นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของชัยพฤกษ์อโกรเทคลุงและชัยพฤกเกษตรเขาไรย่ยาสำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงเป็นการตอบประเด็นข้อสงสัยและก็เป็นคำถามนะครับจากกรณีในเรื่องของอาสารปรับปรุงดิน คือด้วยเหตุผลหลายประการที่พี่น้องสกร์ถามมานั้นผมเข้าใจครับว่าท่านอาจจะได้ฟังจากความรู้ทางวิชาการจากบรรดาครูบาอาจารย์บรรดากูาารกูผู้รู้ต่างๆก็แนะนําในลักษณะของการใช้สารปรับปรุงดินจะเป็นในส่วนของตัวโดโลไมหรือจะเป็นปูนปูนขาวหรือปูนเปลือกหอยเผาหรือจะเป็นในส่วนของสาร ที่เป็นสารผสมระหว่างโดโลไมต์กับในส่วนของตัวยิปซัมหรือจะเป็นตัวซิลิกาพินักษกรครับในกลุ่มเหล่านี้เราก็เรียกว่าอาจจะเป็นกลุ่มสารปรับปรุงดินแต่ในลักษณะของคุณสมบัติของเขาก็เป็นกลุ่มของธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมหรือจะเป็นสารปรับปรุงดินก็แล้วแต่ในส่วนของ การที่ท่านได้สอบถามนั้นผมเข้าใจครับว่าน่าจะได้รับคำแนะนำอย่างเช่นกรณีของมังคุดก็ควรจะต้องใส่เพื่อป้องกันมังคุดเสียหายจากกรณีผลแตกผลล่วงเนื้อแก้วยางไหลหรือการไปเพิ่มธาตุอาหารในดินเพื่อที่จะให้ผลไม้ของเรานั้นจเจริญเติบโตได้ดีถูกต้องครับในคำแนะนำเหล่านั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่อธิบายให้ตามคุณสมบัติ แต่ความจริงแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มีเงื่อนไขทั้งสิ้นคำว่าเงื่อนไขนั้นหมายความว่าในส่วนของการแยกประเด็นของสารปรับปรุงดินเหล่านี้เนี่ยเจตนาของคำแนะนำก็คือให้เพื่อลดความเป็นกรดเป็นด่างหรือลดความเป็นกรดเพราะคุณสมบัติของปัจจัยเหล่านี้ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นด่างอย่างเช่นอะโดโลไมก็เป็นด่างอ่อนๆปูนเปลือกหอยเผาหรือปูนขาวก็จะเป็นด่าง ส่วนตัวซิลิก้าหรือจะเป็นยิบซ้มอะไรก็แล้วแต่อันนั้นก็เป็นหินแร่ธาตุเป็นแร่ใยหินซึ่งก็จะมีธาตุอาหารเพราะฉะนั้นเราต้องมาทำความเข้าใจครับว่าในการใส่เพื่อที่จะปรับความเป็นกรดเป็นด่างหรือใส่เพื่อเติมธาตุอาหารหรือใส่ทั้งสองอย่างนั่นเป็นประเด็นที่เราต้องทำความเข้าใจก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาดูประเด็นตรงที่ว่า คำแนะนำเหล่านั้นหากเราย้อนกลับไปในบรรดาข้อมูลทางวิชาการผมย้ำก่อนนะครับว่าเราจะนำเสนอในเรื่องของข้อมูลทางวิชาการก่อนแล้วจึงจะไปสู่นในเรื่องของเทคนิคในการจัดการกรณีการใส่ปูนปูนนั้นมีคุณสมบัติเป็นด่างวัตถุประสงค์ของการใส่ก็เพื่อลดความเป็นกรดเพราะว่าคุณสมบัติของด่าง ใส่ลงไปก็จะทำให้ดินที่เป็นกรดเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจเช่นเดียวกันว่าในปูนนั้นเมื่อคุณสมบัติเป็นด่างการที่เขาจะไปปรับมันจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างช้าๆและในปูนเองก็มีแค่เพียงาธาตุแคลเซียมที่พืชยังเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ทันทีเพราะฉะนั้นคำแนะนำส่วนใหญ่แล้ว เราจะใส่เมื่อหลังเก็บเกี่ยวหรือเราจะใส่เพื่อปรับในส่วนของโครงสร้างของดินแต่ภายใต้เงื่อนไขนะครับว่าเมื่อเวลาตรงนั้นเนี่ยเราจะต้องให้น้ำมากดินจะต้องมีความชื้นปูนเหล่านี้จะแตกตัวแล้วก็ปลดปล่อยออกมาเพื่อที่จะไปลดความเป็นกรดเราไม่ได้มีเจตนาในการมองธาตุอาหารนี่คือประเด็น สำหรับในส่วนของปูนทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัวอีกตัวหนึ่งอย่างโดโลไมท์เนี่ยท่านจะไปใส่ทุเรียนตอนนี้ท่านจะไปใส่มังคุดตอนนี้ในทางวิชาการบอรที่จะอธิบายได้ว่าในการใส่นั้นเนื่องจากในกลุ่มนี้เนี่ยเป็นดินเป็นหินแร่ธาตุเพราะฉะนั้นธาตุอาหารที่อยู่ในกลุ่มของโดโลไมท์ก็จะเป็นแคลเซียมเป็นแมกนีเซียมซึ่ง จะต้องรอการแตกตัวย่อยสลายเป็นอินทรีย์เป็นอนินทรีย์พืชจึงจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานดังนั้นในการที่เราจะใส่เพื่อที่จะไปเล่นคุณภาพของผลนั้นคงไม่ใช่เป็นระยะเวลาที่เราจะสามารถดำเนินการได้เพราะเขาต้องอยู่ในกรอบของการใช้เวลาที่ยาวนานตัวปัจจัยเหล่านี้เองก็จะต้องมีความละเอียด เมื่อก่อนนี้เราทราบกันครับว่าการณีความละเอียดของโดโลไมมันจะต้องขึ้นถึง325เมตรปัจจุบันเนี่ยเขาก็บทให้ละเอียดขึ้นเองเป็นถึง500เพื่ออะไรเพื่อภายใต้เงื่อนไขว่าถ้าละเอียดมากเขาก็จะแตกตัวได้เร็วขึ้นโดยจะมีส่วนของสิ่งที่มาแปรสภาพให้ธาตุอาหารที่เป็นแคลเซียมแมกนีเซียมสลายตัวลงไปสู่ การเป็นประโยชน์กับพืชได้เพราะฉะนั้นในส่วนของคําถามที่ถามว่าเราจะใส่ในเวลานี้ก็คงตอบว่าไม่ใช่เวลานี้นะครับเวลานี้เป็นช่วงของการที่เ,าเราอยู่ในช่วงของการบํารุงผลหรือการพัฒนาผลถ้าเราเอาปัใจจัยในกลุ่มปรับปรุงดินไปใส่ในลักษณะที่เป็นด่างจัดหรือเป็นด่างเล็กน้อยอาจจะมีผลกระทบในหลายด้านเช่น ช่วงนี้เป็นช่วงฤด,ดูแรงการแตกตัวการละลายก็ไม่สามารถเช็ดจะแตกตัวได้ดีการเป็นประโยชน์ก็จะช้าออกไปส่วนที่2ลักษณะของน้ำที่น้อยเนี่ยจะไปไปเกิดการแตกตัวย่อยสลายและจะไปปรับความเป็นกรดเป็นด่างก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะรอเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วค่อยใสย่หรือเมื่อเราสามารถที่จะให้น้าได้มากนั่นเป็นประเด็นในส่วนของตัว โดโลไมในโดโลไมนั้นก็มีธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมซึ่งต้องเข้าใจนะครับว่าธาตุเหล่านี้เป็นลักษณะของหินแร่ธาตุซึ่งการที่สารเหล่านี้จะมาเป็นประโยชน์กับพืชนั้นก็ต้องรอกระบวนการย่อยสลายรอกระบวนการแปรสภาพให้จาก อินแลธาตุมาเป็นสารอนินทรีย์เป็นสารอินทรีย์ที่พืชเอามาใช้ประโยชน์ได้ด้วยจุลินทรีย์จุลินทรีย์จะเป็นตัวปรับเปลี่ยนแล้วก็ย่อยสลายแล้วก็นำมาสู่พืชเพื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์ดังนั้นเราก็จะต้องใช้แต่ในการใช้น,นั้นก็จะเป็นการใช้ในลักษณะของการปรับโครงสร้างของดินซึ่งเราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วปริมาณฝนชุก มีน้ำในปริมาณที่เพียงพอดินมีความชื้นเราก็สามารถดําเนินการได้ทั้งในด้านของปูนเปลือกหอยเผาหรือจะเป็นในส่วนของโดโลไมประเด็นที่อาจจะหลายท่านเคยฟังในรายการเราก็บอกว่าท่านสามารถใส่ได้ครับแต่ไม่ใช่ในช่วงระยะที่ผลผลิตกำลังจะเก็บเกี่ยวแล้วเราต้องการที่จะได้เติมธาตุอาหารเข้าไปในเนื้อเพื่อให้เนื้อมีคุณภาพตรงนั้นไม่ใช่ เราจะใช้เมื่อกรณีของการที่เราอยู่ในชุดสะสมในชุดของการส่งเสริมการจเจริญเติบโตทางใบนะครับและในส่วนของบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นดอกเราก็ยังคงใส่ได้และใส่ก่อนการที่จะไใส่ปุ๋ยอย่างน้อย7-20วันนี่คือประเด็นที่ผมเองก็ต้องทำความเข้าใจทีนี้ประเด็นต่อมาจากในส่วนของปูน จากในส่วนของโดโลไมท์ก็มาเป็นสารปรับปรุงดินในรุ่นใหม่เป็นแคลเซียมเป็นแมกนีเซียมเป็นซิลิกา้าเราก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าในส่วนของตัวซิลิกา้าหรือซิลิคอนนั้นเขาเป็นธาตุที่จะไม่ค่อยย่อยสลายหรือจะไม่ค่อยมีการแตกตัวในส่วนของโดยธรรมชาติดังนั้นกรณีของซิลิก้าที่จะเอามาใช้กับพืช เราก็ต้องเข้าใจว่าซิลิคอนไม่ใช่ธาตุอาหารพืชที่จำเป็นแต่เป็นเพียงธาตุเสริมประโยชน์นะครับแล้วก็ในส่วนของกรณีการเลือกใช้เนี่ยเราสามารถจะต้องทำความเข้าใจต่อไปว่าซิลิคอนเป็นธาตุาท,าที่ละลายยากมากนะครับเพราะฉะนั้นการเป็นประโยชน์ต่อพืชจึงเป็นประโยชน์ได้น้อยมากแต่ สำหรับในส่วนของซิลิกอนที่จะอยู่ในรูปที่พืชและเอาไปใช้ประโยชน์ได้ก็จะต้องเป็นซิลิกอนที่อยู่ในรูปของการละลายได้เร็วนั่นก็คือกรดโมโนซิลิซิกหรืออาจจะเป็นกรดฟอสฟอริฟิลิกและกรดกรดซิลิกตไอออนถ้าเป็นในรูปนี้ ซิลิคอนเหล่านี้ก็สามารถที่จะทำเอาไปใช้ประโยชน์ดได้ดังนั้นในกระบวนการผลิตเนี่ยจึงเป็นส่วนที่นำเอามาเฉพาะตัวคุณสมบัติที่เป็นสารที่ละลายได้ง่ายแล้ะ,ละลเร็วด้วยเหตุผลตรงนี้ครับผู้ผลิตหรือผู้จำหน่ายเพื่อ,อที่จะให้ต้นทุนตำ่ำเขาก็อาจจะต้องใช้ในลักษณะของการทำในการย่อยสลายให้เป็นขนาดที่เล็กลงละเอียดขึ้น ส่วนในรูปที่พืชเอาไปใช้ประโยชน์ได้ก็จะเป็นโพแทสเซียมซิลิเกตอันนี้เขาสามารถที่จะระรายน้ำได้เร็วและระรายน้ำได้ดีเป็นประโยชน์กับพืชได้ซึ่งยังไม่เห็นมีลักษณะของการจำหน่ายนะครับส่วนอีกธาตุหนึ่งนะครับก็คือในกลุ่มของยิปซัมหรือทีอ่เราอาจจะเรียกกันในลักษณะจัดอยู่ในกลุ่มของแร่ใยหินคือสารตัวนี้เนี่ย ตามลักษณะและคุณสมบัติเดิมเราเป็นลักษณะของการใช้ในทางการเกษตรในต่างประเทศเขาก็มีคุณสมบัติในเป็นการที่มีลักษณะเป็นปรูพุนในรูพุนขนาดเล็กเหล่านี้เขาก็จะเก็บความชื้นเก็บอากาศนั่นคือประเด็นคุณสมบัติโดยตรงแต่ปัจจุบันเนี่ยก็มีการนำเอายิปซั่มนะครับมาใช้เป็นสารปรับปรุงดินในปัจจุบัน แล้วก็มีคำแนะนำออกมาต่างๆมากมายโดยมีส่วนใหญ่แล้วข้อมูลออกมาก็จะเป็นคุณสมบัติที่ดีนะครับผมเรียนอย่างนี้ครับว่าในส่วนของสิ่งที่เรากำลังจะอธิบายก็คือปัจจัยในกลุ่มเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นตัวปูนจะเป็นโดโลไมต์จะเป็นซิลิก้าหรือซิลิกอนหรือจะเป็นยิปซัมก็ตามในนี้เราจัดอยู่ในกลุ่มของสารที่เป็นหินเป็นดินเป็นแร่ธาตุ ซึ่งกระบวนการที่พืชจะเอามาใช้ประโยชน์ได้นั้นจะต้องรอระยะเวลารอก่อนย่อยสลายจากหิแนแร่ธาตุมาเป็นสารอนินทรีย์แล้วก็เป็นสารอนินรีย์แล้วก็เป็นส่วนที่พืชเอาไปย้ายประโยชน์ได้ในกรณีที่จะย่อยสลายถ้าเราจะเร่งในกระบวนการเทคโนโลยีในปัจจุบันนะอย่างเช่นของปุ๋ยราชสีเฟอร์ติไรเซอร์นะครับก็จะมีการสากัดสารเอาที่เป็นประโยชน์เหล่านี้โดยใช้จุลินทรีย์ไปย่อยสลาย ในกระบวนการผลิตและสกัดเอาสารเหล่านี้ที่เป็นประโยชน์ออกมานั่นคือเทคโนโลยีในปัจจุบันส่วนกรณีตรงนี้มันก็จะเป็นต้นทุนที่แพงแต่ถ้าเราจะใส่เราใส่ได้ถูกต้อง แต่สิ่งที่เราต้องเข้าใจคือเราต้องใส่ในสภาวะที่พืชอยู่ในระยะการเจริญเติบโตใส่ในสภาวะที่อากาศอื้อิ่งแวดล้อมอื้ออํานวยมีปริมาณความชื้นเพียงพอและเราต้องให้ระยะเวลาในการทํางานหรือในการที่เขาจะเป็นประโยชน์ก็เหมือนกับใส่วันนี้อีก3าสเดือนข้างหน้าจึงจะเป็นประโยชน์แต่ถ้าเราต้องการประโยชน์จากวันนี้เราก็คงหวังประโยชน์จาก ตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยจึงมีคําแนะนําว่าถ้าท่านจะใส่สารปรับปรุงดินเหล่านี้ท่านก็จะต้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อในปุ๋ยอินทรีย์หรือในสารจุลินทรีย์ที่กรมพัฒนาที่ดินหรือบริษัทต่างๆอย่างเช่นบริษัทแอปพลายเคมเขาก็จะมีแซนกรีนขึ้นมาเป็นสารที่จะมาเติมจุลินทรีย์ลงไปจุลินทรีย์เหล่านั้นก็จะไปทําการย่อยสลายธาตุเหล่านี้ให้ไปอยู่ในรูปอินทรีย์แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นภายใต้เงื่อนไขตรงนี้แ่ะครับจึงเป็นเรื่องที่เราต้องทําความเข้าใจข้อดีของการใช้ในกลุ่มปัจจัยปรับปรุงดินเหล่านี้เนี่ยคือเขามีปริมาณธาตุอาหารก็จริงแต่ยังไม่สามารถนําไปใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็วแต่ต้นทุนต่ําลักษณะต้นทุนต่ำนี้จึงเป็นเหตุผลสําคัญที่เราต้องเข้าใจว่าในเมื่อต้นทุนต่ำใช้ระยะเวลาที่ยาวนานเราก็ใส่เป็น สารปรับปรุงดินโครงสร้างพื้นฐานเราให้เวลาในการทำงานของเขาแต่ถ้าเราต้องการประโยชน์แรงรวดเร็วเราก็จะมีธาตุอาหารที่เป็นธาตุอาหารเป็นแคลเซียมเป็นแมกนีเซียมนะครับเป็นในส่วนของธาตุอาหารทั้งหมดที่สามารถใส่ลงไปในดินได้ อย่างเช่นในกลุ่มของ t k ซอย k t t k t ซอย2 t k ซอย5 TK ซอย6ของทีมเกษตรอยู่ในรูปของธาตุอาหารที่เป็นกรดฟินอริกใส่เข้าไปพืชรับประโยชน์แล้วใช้ประโยชน์ได้ทันทีนี่คือความแตกต่างแต่ว่าในความหมายที่พิทักษกรต้องการใช้เพื่อพัฒนาเล่งคุณภาพผลนั้นคำตอบคงไม่ใช่ แต่ถ้าเป็นการไถ้เพื่อเป็นการปรับโครงสร้างของด,ดินเติมธาตุอาหารลงไปรอให้เขามีการย่อยสลายเติมจุลินทรีย์ลงไปเพื่อเป็นประโยชน์เติมปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปเพราะ,ะนั้นธาตุเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์ในในระยะเวลาข้างหน้า ดังนั้นก็อยากจะสรุปสาระในท้ายรายการเพื่อทำความเข้าใจครับว่าสารเหล่านี้เป็นสารปรับปรุงดินดังนั้นสิ่งที่เราจะใส่อย่างเช่นกรณีของตัวปูนขาวปูนเปิดอหอยเผาก็ใส่เพื่อที่จะปรับความเป็นกรดให้ปรับขึ้นมาเป็นกลางหมายความว่าเราควรจะใช้ในช่วงหลังเก็บเกี่ยวช่วงที่มีฝนตกชุกช่วงที่ดินมีความชืน้นกรณีของโดโลไม์ โดโลไม์นั้นจัดว่าเป็นสารลดความเป็นกรดปรับปรุงดินลดความเป็นกรดได้ส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นการเติมธาตุอาหารคือแคลเซียมแมกนีเซียมให้กับดินแต่ต้องเข้าใจครับว่าการปรับปรุงความเป็นกรดสามารถที่จะทำได้ทันทีส่วนกรณีธาตุอาหารต้องรอระยะเวลาในการย่อยสลายในการแตกตัวโดยกระบวนการที่มีจุลินทรีย์ ส่วนกรณีสารปรับปรุงดินในกลุ่มปัจจุบันเนี่ยจะเป็นแคลเซียมเป็นแมกนีเซียมเป็นซิลิกา้าก็จะเป็นสารในลักษณะเดียวกันนะครับกับตัวโลไมพียงแต่ว่าเติมซิลิก้าเข้าไปธาตุเหล่านี้เป็นประโยชน์กับพืชในลักษณะของความแข็งแรงทั้งในส่วนของระบบรากทั้งในส่วนของเนื้อเยื่อซึ่งอาจจะเป็นกระแสอยู่ในอดีตครับเพียงแต่ว่าภายใต้เงื่อนไขว่า สารตัวนี้แตกตัวยากละลายช้าเพราะฉะนั้นในบางบริษัทจึงผลิตออกมาเป็นสารในกลุ่มที่ละลายเร็วแตกตัวเร็วหรือทำให้มันเป็นความละเอียดขึ้นแต่เราต้องเข้าใจครับว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้นจะเป็นไปอย่างช้าและต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานในปัจจุบันกลับมีการปรับขึ้นมาอีกเป็นโดโลไมต์เป็น ยิปซัมเป็นในส่วนของตัวซิลิก้าก็เป็นการปรุงแต่งครับเพื่อที่จะเอาประโยชน์จากปัจจัยทั้ง4กลุ่มเหล่านี้มารวงกันยิปซัมเป็นส่วนของรูพลุลนเป็นส่วนที่จะเก็บความชื้นเป็นกลุ่ส่วนที่จะเก็บอากาศได้ดีอันนี้คือคุณสมบัติโดยตรงส่วนตัวซิลิก้าก็ทําให้เนื้อเยื่อทําให้เซลล์แข็งแรงส่วนในโดโลไมต์ก็จะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียม ทั้งหมดก็คือพยายามจะจัดมาเป็นประโยชน์แต่ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ต้องเข้าใจครับว่าเราต้องใส่ได้ประโยชน์ก็ต้องมีองค์ประกอบที่เหมาะสมคือพืชอยู่ในช่วงของการจเจริญเติบโตทางลำต้นดินมีความชื้นสภาพอากาศเอื้ออํานวยใส่ไปแล้วหวังผลในระยะเวลาที่ยาวนานมิได้หวังผลว่าเราจะใช้ประโยชน์จากกลุ่มนี้ในวันนี้เดือนนี้หรือในเดือนหน้า นี่คือสาระทำความเข้าใจในเช้าวันนี้ครับสำหรับวันนี้ของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท,ท่านสวัสดีครับ